สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับรายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด เช่นเคยเช่นเคย วันนี้วันสบายๆ อากาศดีมากนะครับ โปร่งใสมากเลย เมื่อวานนี้ฝนตกกระหน่ำบึ้ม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 มานะครับ บ้านช่องเรือนชานแฉะไปหมด แต่ก็ร่มรื่นชื่นใจความเย็นเกิดขึ้นนะครับ วันนี้ ผมนำทุกท่านมาพบกับสถานที่หนึ่ง นะครับ ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งก็คืออาจารย์เปี๊ยกปากน้ำ นายกสมาคมพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ผม มา ชมมาสัมภาษณ์นะครับ มาดูบรรยากาศการสอน นะครับ แนะนำเรื่องของการศึกษาพระเรื่องของการศึกษาเหรียญ และอื่นๆนะครับ เรื่องรางของขลัง ที่หายากๆและก็ยังได้โชคดีพบกับหลายท่านที่โด่งดังมากอาจารย์หลายท่านนะครับล้วนแล้วแต่มีคุณวุฒิ นะครับ มีความรู้มากๆนะครับ หลายท่าน เป็นคนดีนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสสวัสดีพบกันนะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับ อย่างเป็นกันเองนะครับ ลาดปลาเค้านี่เองกทมของเรา นะครับ ขอบคุณอาจารย์เปี๊ยกปากน้ำมากๆจริงนะครับ ที่ได้มอบโอกาสดีๆแบบนี้ ผมมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์นานแล้วนะครับ หลายหลายปีแล้ว ผมก็มีความสุขนะครับ อาจารย์เซ็น สัญญา <laughs> เซ็นอนุญาต นะครับ ให้ได้ช่วย นำไปเผยแพร่นะครับ เซ็นมาผมก็ชื่นใจนะครับ มอบให้ บิ๊กแอ๊ด เป็นที่ระลึกนะครับ รู้สึกจะเป็นช่วงปีใหม่ ปี ปีสองปีแล้วมั้งนะครับ เซ็นในหนังสือ พระเครื่องคู่บารมีนั่นแหละนะครับ ผมก็ดีใจนะครับ วันนี้นำบรรยากาศมาฝากทุกท่านไปชมกันครับ
และเป็นสาว สีผึ้งหน้านางเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นสีผึ้งที่ครูบาอาจารย์ ที่มีอาคมชั้นสูง
ครับ
เขาทำถูกต้อง
ครับ
ตามตำรับการหุงสีผึ้ง
ครับ
จริงๆแล้วเคยเรียกสีผึ้งและเป็นสาวอายุสิบเจ็ดจึงมีพุทธคุณแรงเพราะยืมแรงของนาง
โอ้ ครับ
มาเป็น มามาเป็นที่นิยมและปลุกเสกด้วยคาถา จึงทำให้เกิดความขลัง ของสีผึ้งนี่คือตำรับโบราณ
อันนี้เกิดที่ที่ไหนอาจารย์ประเทศ
ของไทยนี่แหละของไทยนี่แหละอาจารย์ผมอาจารย์รวยไงเป็นผู้หุงให้ผม
ของไทยเนี่ยฮะอ๋อ อ๋อ ครับ
ตอนนี้อยู่ฝั่งนครจำปาสักครับ
ครับ ท่านอยู่ที่นครจำปาสัก
ตอนนี้อยู่หลังนครจำปาสักครับครับผมครับ
อ๋อ ที่เราเห็นนี่ก็คือหน้านาง
หน้านางมันมีสามสามหน้าเขาหุงให้ผมมาสองหน้าตัวอีกหน้าผมขอมา
สามหน้า อ๋อ อ๋อ
เท่านั้นเองครับผมครับ
แล้วที่มีทำเป็นสีผึ้งมีให้ดูไหมอาจารย์
มีมีมี
ขอขอชมขอ
ตลับไอ้โยนตลับนี่แหละตลับ
เผื่อใครอยากได้ ถ้าใครอยากได้
บนนั้นน่ะบนนั้นน่ะบนนั้นตลับนั้นน่ะ
บูชาเท่าไหร่ครับอาจารย์
เออน่ะ บูราห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนะครับ
ดีทางเมตตามหานิยม
ครับ
ดีทางเมตตาเวลานั้นกับสีเนี่ย
ครับ วนซ้ายวนขวาอาจารย์
ก็นี่ไงเนี่ย
อ่านั่นเลยนั่นเลยแล้วเว้นไว้
เว้นตรงนี้เว้นตรงนี้เว้นตรงนี้มันน่าจะกลายเป็นมหาอุด
อ๋อ อ๋อต้องเว้นเว้นตรงกลาง
เว้นเว้นนี่ด้วย
ตรงนี้ตรงนี้
เว้นสี่มุม
สี่มุม
ถ้าวนอย่างนี้มันกลายมหาอุด
อ๋ออุ้ยมีเทคนิคด้วย
มีดิมีที่อุปเทศของการ
แล้วด้านแล้วด้านต้องออกออกซ้ายหรือออกขวาก่อนตัก
เออ อ่าไหมไหม
ก็ถ้าขวาไง
อ่า
ก็ออกขวาแต่ต้อง
นี่ไง
ปึ๊บ
เว้นบนเว้นสี่มุม
นี่ไง เฮ้ย
หนึ่ง สอง
อ่าครับ
อ๋อ
เว้นสี่มุม
นี่โห เวลาคนไปใช้ถึงได้มีอุปเทศเป็นแบบนี้
ประเทศอุปเทศของการใช้สีผึ้ง
เออครับครับเดี๋ยวขอทาผิดแล้วเป็นไงอาจารย์
ทาอะไรนะ
ถ้าทาแล้วไม่เว้นเลยอะไม่เว้นช่องว่าง
กลายเป็นคงกระพันชาตรี
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่ดีนะก็เป็นโครงพันมหาอุดอ๋อ เป็นมหาอุดครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ เออไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับถ้าเว้นคือเมตตาแล้วก็ต้องการจะไปใช้เรื่องอะไร ก็ให้อธิษฐานครับอาจารย์
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู
อืม
คาถาสีพึ่ง
ครับ อ่ะสุดยอดเลย
เก้าเจ็ดเจ็ด สี่แปดแปดสอง
ศูนย์ ศูนย์แปดห้าเก้าเจ็ดเจ็ดสี่แปดแปดสอง
สี่แปดแปดสองใช่ใช่ใช่
โทรได้กลางวันนะอาจารย์นะ
ก็ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงเช้า
เป็นต้นไป
เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ดู Facebook อาจารย์ได้
ได้ได้
ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ตลอดเลย
เอาสักแปดพันก็ได้ลูก ตรงนี้ไม่ได้มันไม่ลำไงเล็กไป
อ๋อ
ดูฟอร์มเล็กไปใช่ไหม
เล็กไป
โอ
เล็กไปเล็กไป้
ครับก็ได้องค์นี้เนาะ
เออได้ตรงนี้
คู่นี้
แต่ตรงนี้ก็ใช้ได้นะ
ครับผมดูผิวพรรณเนื้อหาแต่ว่าดูฟอร์มเล็กไปหน่อย
เออเออน่ะผิวพรรณใช้ได้ ผิวพรรณใช้ได้แต่ฟอร์มมันเล็ก
อาจารย์ถ้าถ้าฟอร์มเล็กลงไปหน่อยนี่เราถือว่าไม่ใช่เลยไหมอาจารย์
ก็อาจจะเป็นองค์อื่นสร้างไง
อ๋อเออนี่ครับท่านผู้ชมมีเหตุมีเหตุและมีผลมีรายละเอียดนะครับ
อาจองค์อื่นสร้างเนี้ย นะ เอาดิ
เนื้อชอบเนื้อออกขาวๆอย่างนี้
แล้วล่ะดีแล้วล่ะดี
เนื้อเนื้อเกสรไหมอาจารย์อย่างงี้
อ่าเขาเรียกเกสรนะ
แก นะผงพุทธคุณร้อยแปด อาจารย์ไอไอ กิ่งอะไรนะรากอะไรนะที่อาจารย์ให้ผมไปอ่ะอาจารย์มีหน่อยไหม
จำไม่ได้แล้ว
ที่อาจารย์หยิบให้ผมจากขวดอ่ะ
จำไม่ได้จำไม่ได้แล้ว
ที่อยู่ในน้ำน้ำอะไรนะ
จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้
ที่ลูกเขยอะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อว่าดอกตัวเลยลากราคะ
อ่าอาจารย์มีไหม
ไม่มี
โอ้ อาจารย์ให้ผมไม่หน่อยนึงก็บอกว่าเฮ้ยระวังมีเมียเยอะนะ
ลากราคะ
อ่า มุมกล้องก็จะเป็นมุมกล้องของบิ๊กแอ๊ดนะครับก็จะไม่เหมือนคนอื่นเหมือนกันถ้าถ้าเหมือนก็ไม่ใช่รายการเรานะ <laughs>
พัดโล่งเลยใช่ไหม
โล่งไหมโล่ง แต่แต่ที่ตกใจคือผมจัดคนเดียวได้ <laughs> ผมผมมองว่าโอ้ทำคนเดียวเนี่ยโอ้โหโล่งเลย
มันเก่งไง
นะ
กาสมาฝากทุกท่านไปชมกันครับ อาจมีประโยชน์กับทุกท่านบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย ถูกใจก็กดแชร์กดไลค์ครับ เป็นเพื่อนกัน เป็น เป็นกำลังใจให้กัน เขียนแนะนำมาได้นะครับ เราเป็นกันเองนะครับ ไปชมบรรยากาศที่นี่ นะครับ กับสถานที่ที่มีความรู้มากมายนะครับ กับอาจารย์เปี๊ยกปากน้ำครับ